เสียงคำรามอันหนักแน่นของเครื่องยนต์ Rolls-Royce Meteor Mk4 BV12 650 แรงม้าเริ่มขับเคลื่อน Centurion Mk.13 หมายเลข 44 ค่อยๆ ไหลออกจากโรงรถของ Norfolk Tank Museum ในเช้าวัน Tank Fest 2025 ที่โบวิงตันอังกฤษมวลควันเบาโฉบผ่านเกราะสีเขียวคลาสสิกพลางดังกึกก้อง นี่คือการกลับมาของตำนานรถถังเย็นที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจนมีชีวิตอีกครั้ง Centurion Mk.13 พัฒนาจากรุ่น Mk10 ที่ติดตั้งกล้องเล็งอินฟราเรดกลางคืน เซลล์ควัน ระบบเครื่องยิง Browning 0.50 แคลแบบคำนวณระยะและป้อมซ้อนเกราะแบบใหม่ยกระดับความแม่นยำในการยิงกลางคืน และเสริมความไวในการตรวจจับเป้าในระยะไกล ปืนหลักของ Mk.13 คือ Ordnance QF 105 มิลลิเมตร L7A2 กระสุน HE APDS พร้อมกล้องอินฟราเรดและระบบ stabilizer เวอร์ชันหลังสร้างท่าทางสง่างามเมื่อยิงสาธิตให้ชมที่ Tank Fest ในมุมกล้องไลฟ์สแกนเป้า ปล่อยกระสุนแล้วยิงจังหวะเดียวสะกดสายตาแฟนเกราะทั่วโลกรวมทั้งไทย ตัวถังหนัก 51.8 ตัน กว้าง 3.39 เมตร ยาว 9.85 เมตร พร้อมสวิงปืนที่หมุนรอบ 360 องศา ตามมาตรฐานฝรั่งดั้งเดิมแต่มีประสิทธิภาพสูงด้วย suspension Horstmann และเกียร์ Merritt Brown 5 speed ทำความเร็วสูงสุด 34.6 กิโลเมตร ชั่วโมง และพิสัยเดินทาง 190 กิโลเมตร ต่อถังเชื้อเพลิง 546 ลิตร น้อยในแง่ระยะแต่สมดุลระหว่างกำลังและโครงสร้างที่ทนทายาทในยุคนั้น สิ่งที่น่าสนใจคือภาคซ่อมบำรุงเพื่อให้รถคลาสสิกเดินได้อีกครั้ง Norfolk Tank Museum ใช้เวลาเกือบ 10 ปีกว่าจะประกอบเครื่องยนต์ใหม่ บางส่วนเป็นของเดิมหรือ Modify จาก Morris 1000 Donkey Engine เพื่อเริ่มต้นระบบไฟฟ้าและสื่อสารโดยไม่ใช้เครื่องยนต์หลัก ลดการเปลืองเชื้อเพลิงและเสียง วันนั้นแฟนๆ Tank Fest ถ่ายภาพกันวุ่นเมื่อตัวรถวิ่งออกมาจาก hangar และเคลื่อนเข้าสู่ arena กล้องมือถือจับเสียง snap โชว์การเคลื่อนและรอยยิ้มของโจเฮเวสหนึ่งในทุนบูรณะที่พูดว่า Inside a Centurion MK 0.13 พร้อมตอบคำถามแฟนคลับเกี่ยวกับระบบใหม่ที่ถูกติดตั้ง กล้องโดรนไลฟ์เผยภาพเต็มตัวและสัดส่วนของ MK13 จากด้านบนทำให้ชัดว่ารูปทรงคลาสสิกเหมือนรถถังยุคนิวเคลียร์จริงแต่ระบบทันสมัยกว่าเดิมเพียงเล็กน้อย เหมาะกับสาย Time Capsule เดินได้ ที่รักษาประวัติศาสตร์ให้มีชีวิต ทั้งยังให้ประสบการณ์จริงเมื่อขับเคลื่อนด้วยสายตาและหูจากผู้ชมทั่วโลก แม้สมรรถนะจะน้อยกว่ารถถังสมัยใหม่ แต่ความเสน่หาของ Centurion Mk13 คือการผสมผสานกันของเหล็กระดับ RHA ถึง 152 มิลลิเมตร ในป้อม เทคโนโลยีกลางคืนและระบบ stabilizer สิ่งที่ทำให้การใช้งานจริงในยุค 2025 ไม่ใช่แค่ขับโชว์แต่เหมือน กลับมารบ ในระดับหนึ่งของมาตรฐาน Cold War สำหรับผู้ชมไทยรายละเอียดเหล่านี้อาจสะท้อนแนวคิดในการปรับปรุงรถถัง VT4 หรือ Shadow Elephant การรักษาจิตวิญญาณของแพลตฟอร์มเดิมโดยเสริมความสามารถจนตอบโจทย์ภารกิจยุคใหม่ เช่นกลางคืน การจัดการด้วยเซ็นเซอร์ และการใช้งานวงเปิดจริง บรรยากาศช่วงท้ายคลิปคือเสียง applause หลัง MK13 ขับกลับเข้าฐานโจโบกมือและพูดว่า Centurion still alive ก่อนกล้อง fade out เหลือเพียงความเบาของล้อและเสียง background ของผู้ชมมันจึงไม่ใช่แค่วิดีโอประวัติศาสตร์ แต่เป็นบทเรียนให้ไทยคิดว่ารถถังคลาสสิกที่เติมชีวิตใหม่ได้อยู่ได้นาน Centurion Mk.13 ปี 2025 จึงไม่ได้มีแค่ความงามแห่งยุค Cold War แต่มันคือแพลตฟอร์มที่ได้รับการเสริมกล้อง อินฟราเรดปืน 105 มิลลิเมตร กล้องคำนวณ 0.50 แคลและระบบ stabilizer ที่ยังใช้งานได้ในสนามยุทธ ภารกิจกลางคืนและการจัดแสดงสด ทำให้มันไม่ใช่แค่ตำนานแต่คือพิสูจน์ว่ารถถังโบราณยังสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ใหม่ได้ และถ้าไทยสนใจย่อมเป็นงานทางเลือกที่ดูดีมีทั้งความรู้และทักษะด้านการส่องกลางคืนควบคู่การเล็งเป้าเนียนในยามจริง ยอดวิวและคอมเมนต์จากแฟนคลับรวมถึงเสียงชมจากช่อง Armor Thai Studio ก็เป็นหลักฐานว่า Centurion Mk.13 ยังมีชีวิต และดูเหมือนจะอยู่ต่อไปในโลกยุคการรบของข้อมูล เทคโนโลยีและสายตาใหม่ในอนาคต